โอ้โหท่านผู้ชมตีหัวเรือลากโอ้โหดูลำกลางหัวฟัดหัวเหวี่ยง ดึงกระฉูดเลยนะคะ <laughs> อย่าดราม่านะคะท่านผู้ชมเขากินอยู่บนเรือเขาอยู่เป็นบ้านเขาเลยนะคะ มีทั้งน้องหมามีทั้งเด็กนะคะ เพราะว่า เป็นเป็นอาชีพของเขา กว่าจะเด็กจะได้ขึ้นจากเรือก็คือช่วงไปโรงเรียนท่านผู้ชม ไปโรงเรียนถึงจะนำไปฝากญาติพี่น้องที่อยู่บนบก ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะอย่างลำนี้ก็มีเด็ก เอาเชือกผูกขาไว้ด้วย กันคานตกน้ำมันก็ต้องดูแลอย่างดีนะคะบุตรหลานของเขาผูกเชือกนะคะท่านผู้ชม คุณแม่ก็นั่งอยู่ข้างๆนะคะ กินอยู่บนเรือนอนบนเรือปีในปีหนึ่งแทบจะไม่ได้ขึ้นบกนอกจากไปซื้ออาหารการกิน โอ้เรือมันมาใกล้มากเลยท่านผู้ชมมัวแต่ดูบนโป๊ะ ดูเรือนะคะมันมาใกล้ตลิ่งมากไม่เคยเห็นขบวนไหนมาใกล้ขนาดนี้ ว้าวว้าวว้าว ใกล้แพใกล้แพ จะประมาณสักสองเมตร ผ่านอยู่แหละ <laughs> แต่แค่ตื่นเต้นตื่นเต้นเฉยๆว่าทำไมเรือมันมาใกล้ ผ่านแล้วเห็นไหม พี่พี่เรือตรงท้ายเอาอยู่เอาอยู่ ใกล้มาก ใกล้ใกล้ใกล้ เพชรสวร number แปดสิบแปดเรือตรงท้ายดึงอยู่นะคะท่านผู้ชมก็ดึงไปทางซ้ายนะคะ ดึงออกไปแล้ว โอ้โห ขบวนชุดนี้ สุดยอด ทำงานกันไปทีมีวิทยุสื่อสารคอยบอกนะคะที่ตหลังก็วอบอกว่า ตรงไหนมันใกล้ตรงไหนมันไกลตรงไหนมันห่างเกินไปไหนมันชิดเกินไปเขาจะส่ง ข่าวบอกเป็นระยะระยะนะคะ เห็นไหมพี่เรือตรงท้ายดึงออกไปแล้วโล่ง <laughs> เข้ามาใกล้มากไม่เคยเห็นเรือเข้ามาใกล้ ตลิ่งขนาดนี้นะคะ <laughs> น้ำขึ้นเยอะค่ะท่านผู้ชมวันนี้ ประมาณ จะสิบโมงเช้าเลยนะคะเรือเข้า ช่วงกลางวัน ย้อนแสงสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง ให้ชมบรรยากาศมุมกว้าง <laughs> มุมกว้างหน้าวัดพนัญเชิงช่วงนี้น้ำเยอะ นะคะ บรรยากาศแบบนี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณมากๆเลย